สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ มาดูซิว่าเจ๊ตุ่มอยู่ใต้ต้นอะไรคะพี่น้อง ใต้ต้นตะขบค่ะพี่น้องมาเก็บตะขบ ตะขบหวานๆเลยนะคะ ตะขบหวานมากเลยนะคะ นี่ลูกโตๆเดี๋ยวเจ๊ตุ่มให้ดูนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะตะขบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันบังใบนะ นี่ค่ะตะขบ เนี่ยจะเก็บให้ดูนี่นี่ตะขบ นี่ค่ะตะขบ ลูกหวานหวานนะพี่น้อง มีเยอะแยะเลยนะ นี่ไงคะ ตะขบ เนี่ย เนี่ยลูกโตโตมากเลยแล้วเราเก็บตะขบไปกินกันนะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะพี่น้อง พามาเก็บตะขบค่ะ โอ้ยมันตากแดดมันกล้องมันก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะพี่น้อง อยู่ใต้ต้นตะขบค่ะ พามาเก็บตะขบ นี่ค่ะตะขบ เห็นกันไหม เก็บตะขบค่ะ ตะขบเก็บ โอ้ยหวานหวานมากเลยเนี่ย หวานเจี๊ยบเลยนะคะพี่น้อง โอ้ยมีแต่ลูกโตๆพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูเด้อข้างบนน่ะ ดูข้างบน ลูกโตๆเห็นไหม หวานมากเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูลูกเนี่ย โอ้ยเจ๊ตุ่มก็อยู่กลางแดดเนาะ เห็นไหมคะ ตะขบมีแต่หวานหวานทั้งนั้นเลย มาเก็บตะขบค่ะ เก็บตะขบด้วยกันนะคะ พี่น้อง เจ๊ตุ่มพาเก็บตะขบค่ะ นี่นี่เนี่ยพี่น้องเห็นไหม อ่ะ นี่นี่ค่ะ โอ้ยมันไม่เห็นเนาะ อ่ะนี่นี่นี่ดูเนี่ย อ่ะดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้หล่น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  เก็บเต็มมือแล้วค่ะพี่น้อง เก็บตะขบกันค่ะ แดดร้อน <laughs> แดดร้อนก็มาเก็บ เดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำให้ดูนะคะ พี่น้อง พากันมาเก็บตะขบ หวานมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูต้นมันนะคะ ต้นตะขบ เราปลูกได้สองปีนี้นะคะ เราปลูกไว้เพื่อจะเอาไว้ เอาไว้อยู่ เอาไว้ อ่ะ เอาไว้ที่จอดรถ ไว้ทำเป็นร่มนะคะ ไว้อยู่ให้เป็นร่มเงา ผลผลิตเราก็พลอยได้กินลูกมันด้วยนะคะ ลูกสุกมัน จะหวานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป ไปล้างน้ำก่อนนะคะ พี่น้อง ล้างน้ำแล้วเราก็จะได้กินกันนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะพาไปล้างน้ำก่อนพี่น้อง ตะขบล้างน้ำก่อนนะคะ ไปเข้าร่มก่อนพี่น้อง แดดร้อน เจ๊ตุ่มก็ใส่ไอ้นี่ละล้างนะ ใส่แก้วล้างพี่น้อง แล้วเราจะให้ดูนะตะขบ ตะขบมันจะเป็นยังไง มันก็ต้องเอาจานด้วยเนาะพี่น้องเอ้ยไม่มีจานละสามชั่วโมงสามนาทีละ <laughs> นี่ค่ะ ตะขบ อร่อย หวาน ล้างน้ำก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกินให้ดูเนี่ย เนี่ยตะขบ หวานมาก หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง แนะนำเป็นเบาหวานไม่ควรกิน เพราะว่ามันหวานเกิน เนี่ยใครไม่ใครไม่เคยลองลองดูนะตะขบตะขบบ้าน มันเป็นยารักษาโรคเบาหวานด้วยนะ ใบมันไปต้มกิน อืม อร่อยค่ะ หวานเจี๊ยบเลย ลองดูนะคะ ใครยังไม่ลองดูตะขบเนี่ย ดูไงฮะ เอาเห็นไหม เห็นอยู่เลยเนาะ กินดูนะคะ